สวัสดีครับอยู่กับผมเองนะครับ SShamil vlog วันนี้เราจะมาพาดูต้นวัดตีนและเราจะมากินลูกวัดตีนครับลูกวัดตีน ซึ่งต้นเยอะเป็นยังไงและจะเป็นยังไง แต่ก่อนรับชมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเราไปชมกันเลยนะครับ
Sadang itu beli eh?
นี่นะครับ
Jumpa dah dek nunggu apa beli dek dek itu sakit itu tak beli.
นี่นะครับ
Dia sudah rumah ni dah.
นี่ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือลูกวัดตีนนะครับทุกคนครับ นี่คือลูกวัดตีนทั้งนั้นเลยนะครับ มันแบบมันรสชาติของมันคือหวานมากทุกคนเคยกินไหมครับ หายาก เอาไม่ได้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะเอาที่บาเตมันนะครับ
Baik nak pai pergi dekat buku buku dekat. Dekat kepada nak pokok kat ini. ยังไม่สุกสีเขียวของสุกแล้วมันจะเป็น
นี่ครับ
แดง
สีเขียวๆมันยังไม่สุกอีกนะครับ เราต้องกินแบบสีม่วงๆแดงๆนะครับ
แดงกับจะดำเหมือนมันจะหวาน
เหมือนจะหวานครับดำๆหน่อย คนครับ แต่ก่อน และนี่คือตัวอย่างของ และนี่คือตัวอย่างของอันที่หวานนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ อันที่สุกนะครับ ซึ่งเรามาชมกันเลยครับ ไป ไปกันเลยนะครับ
กูเตะเลือดหนึ่ง
ตัวอย่างอันที่สุก
Kita pergi maya-maya. Di ni kok le tu tanya.
นี่นะครับ
Nuk pegang jangan bi kuat banyak.
นี่นะครับที่คือตัวอย่างอันที่สุกนี่คือเนื้อเหรอครับนี่ อันนี้คือลูกของเขานี่ครับ
Nak dak dek.
ซึ่ง เราเลยชิมนะครับ
Oh ya, boleh boleh.
ใช่ไหมมาให้
Tahun lepas dua kali puasa.
ชิมไหม
Dia mai tahu dia mau.
ชิมมานะครับดูครับโอ้โหดูเนื้อเยอะครับโอ้โหน่ากินมาก
Surah ni pula.
ดูเลยชิมเลยนะครับ
Dia tak ada lagi.
Dekat-dekat lah, dekat-dekat.
นี่นะครับ
Kena kena peringat semua dah. Kena
กินเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
Sebut.
อร่อยมากนะครับนี่มันจะเป็น
Dia tak mari.
กะเด้
นี่ นี่เลย อร่อย หวานเจี๊ยบเลย
Dah dah.
หวานมาก
Ini dah. Penuh dah. Penuh dah.
โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่า
Ya.
นี้ก่อนนะครับ
Maaf ah dek tu dah.
ทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
Okey.
กดแชร์ กด subscribe
Ha.
กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับขอ